สวัสดีครับ ผมชายบาร์เบอร์อุดรครับ วันนี้จะมารีวิวปัตตาเลี่ยนของ WAHL นะครับ WAHL LEGEND นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นมีสายนะครับ มาดูข้างในกล่องเลยครับ รุ่นนี้เป็นของ USA นะครับ Made in USA แกะกล่องออกมานะครับ ก็จะมีตัวปัตตาเลี่ยนนะครับ ตัวนี้ความแรงอยู่ที่ V 9000 นะครับ หรือว่าความแรง 9,000 รอบนะครับ สายให้ยาวมา 4 เมตรครับรุ่นนี้ น้ำหนักพอดีมือนะครับ ไม่หนักมากครับ รุ่นนี้จะเป็นฟันเฟดนะครับ ไล่เฟดได้เนียนมากครับ แล้วก็ไถทรงนักเรียนนี่เกรียนเลยครับ เกรียนมากครับรุ่นนี้ ฟันบางนะครับ ฟันเฟดที่บางครับ แล้วก็คมมากครับ ฟันรุ่นนี้ แล้วก็ในกล่องก็จะมีน้ำมัน แล้วก็หวีวอนแท้นะครับ แล้วก็ฟันรองเบอร์ 0.5 แล้วก็ 1.5 แล้วก็เบอร์ 1 2 3 4 6 8 นะครับ 1 2 3 4 6 8 นะครับ ก็ประมาณนี้ครับข้างในกล่องนะครับ ตัวนี้ถ้าใครชอบแบบใช้งานยาวๆนะครับ แนะนำรุ่นนี้เลยครับ ราคาอยู่ที่ 2,950 บาทนะครับ โอนส่งฟรีนะครับ ถ้าเก็บปลายทางบวกเพิ่ม 100 บาทนะครับ ใช้งานยาวๆรุ่นนี้เลยครับ ได้เป็น 5 ปี 10 ปีครับ ซื้อทีเดียวคุ้มเลยครับ รุ่นนี้แรงดีนะครับ สำหรับใครที่อยากได้แบบใช้งานยาวๆนะครับ แนะนำรุ่นมีสายนะครับ มีสายกับไร้สายมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับ ตัวมีสายมันจะเงียบครับ เสียงจะเงียบกว่าที่ไร้สายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็สั่งได้แล้วก็ใครอยากได้แบบใช้งานยาวๆแนะนำรุ่นนี้เลยครับ เสียงเงียบ แรงด้วยครับ ฟันคมกริบครับ สำหรับคลิปรีวิวนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ